สวัสดีครับคุณครูวันนี้จะมา สำรวจการสอบกลางภาคออนไลน์ในตารางภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ของโรงเรียนคำตะกร้าราชนะครับ ก็อยากจะขอรบกวนคุณครูว่าถ้าคุณครูสอน 3 รหัส อยากให้คุณครูกรอกนะครับแบบฟอร์มนี้ 3 ครั้ง ครั้งละรหัสนะครับ แล้วถ้าคุณครูสอนแค่รหัสเดียวครูก็กรอกแบบฟอร์มนี้แค่ครั้งเดียว ถ้าคุณครูสอนนะครับ 4 รหัสวิชาก็ให้คุณครูกรอกนะครับ แม้ว่าวิชานั้นไม่ได้สอบในตาราง ก็ให้คุณครูกรอกด้วย แล้วให้คุณครูไปติ๊กระบุว่ารหัสและวิชานั้นไม่ได้สอบในตารางนะครับ เดี๋ยวขอสาธิตให้ดูนะครับ เช่นผมสอน 2 รหัสวิชานะครับ เป็นวิชาพื้นฐานทั้งหมดนะครับ สดมแรกชื่อสกุลภาษาไทยไม่ต้องใส่คำนำหน้านามนะครับ ก็พิมพ์เป็นชื่อได้เลย เช่น sirichoke เว้นวรรคนำสงนะครับ ชื่อวิชาที่สอนก็คือภาษาอังกฤษ หลักนะครับ หรือพื้นฐานนะครับ พื้นฐานวิชาแรกนี่จะขอเป็นของม.1 ก่อนนะครับ รหัสวิชาของม.1 รหัสวิชาม.1 เพิ่งได้สอนม.1 นะครับ รหัสวิชาอาจจะยังจำ ไม่ได้ เดี๋ยวก็ ไปขอดูก่อนนะครับ ว่าเราสอนอย่างเช่น รหัสวิชาม.1 นะครับ ของผมก็จะเป็นออ่าง 21101 นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับออ่าง 21101 อย่างเงี้ยนะครับ ระดับม.ต้น ติ๊กนะครับ ห้องที่สอนนะครับ คุณครูสอนห้องไหน เช่นม.1 เนี่ยผมสอนห้อง 1/1 กับ 1/6 นะครับ ปึ๊บ ก็จะเป็น 1/1 แล้วก็ 1/6 ก็ใส่คอมมาแบบนี้นะครับ 2 ห้อง มีความประสงค์สอบในตารางหรือนอกตาราง กรณีนี้ผมมีความเพราะว่าเป็นวิชาพื้นฐานนะครับ ก็อยากสอบในตารางก็ติ๊กสอบในตารางนะครับ เวลาที่ใช้ในการสอบผมก็ อาจจะเป็น 1 ชั่วโมงนะครับ ก็แค่ 1 ชั่วโมง ก็ใส่ระบุเข้าไปว่า 1 ชั่วโมงนะครับ คุณครูใส่หน่วยให้ด้วยเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 1 ชั่วโมง 1.130 นะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้เกิน 1 ชั่วโมงตามนโยบายของสพฐ.ที่เขาอยากจะให้ลดการสอบแบบนี้ลงนะครับถ้าคุณครูแบบกรอกรอบที่ 1 วิชาที่ 1 เสร็จแล้วก็คลิกส่งนะครับ พอคลิกส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากว่า ตัวของผมเองเนี่ยสอน 2 วิชานะครับ ก็จะต้องไปกรอกอีกครั้งหนึ่ง มันจะมีลิงก์ให้กลับไปกรอกอีกนะครับ ก็คลิกตรงนี้เลยนะครับ ส่งคำตอบเพิ่มอีกนะครับ ก็คลิกไปมันก็จะพาไปที่หน้าเริ่มแรกของฟอร์มนะครับ ก็ ใส่เข้าไปอีกก็คือชื่อคือ sirichoke นะครับนำส่ง ชื่อวิชาคือภาษาอังกฤษนะครับ พื้นฐานอีกนะครับ ภาษาอังกฤษพื้นฐานอีก รหัสวิชาอันนี้เป็นของม.6 นะครับ ก็จะเป็นอีกรหัสหนึ่งนะครับม.6 ก็จะเป็นออ่าง33101นะครับ จะเป็นออ่าง33101เทอมที่1นะครับ ระดับม.ต้นม.ปลายคลิกม.ปลายนะครับ อันนี้ม.6 นะครับ ห้องที่สอนก็คืออันนี้มันทุกห้องนะครับ ก็จะเป็น คุณครูจะใส่ว่า6ทุกห้องม.6 ทั้งระดับก็ได้นะครับ หรือใส่เป็นคอมมามาเลยก็ได้นะครับ ใส่เป็นคอมมามาก็จะสะดวกดีนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ เป็น 6/1 นะครับ คอมมานะครับ 6/2 คอมมา 6/3 คอมมา 6/4 คอมมา 6 ทับพิเศษนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มีความประสงค์สอบในตารางหรือนอกตาราง อันนี้ก็มีความประสงค์สอบในตาราง ก็คลิกในตารางนะครับ เวลาที่ใช้ในการสอบก็1นะครับ1ชั่วโมงเช่นกัน ก็เสร็จเรียบร้อยก็คลิกส่งนะครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยสำหรับการสำรวจการสอบกลางภาคออนไลน์นะครับ คุณครูท่านใดมีคำถามสงสัยก็ ส่งข้อความคำถามมาได้นะครับ ทางMessenger หรือว่าทาง LINE หรือโทรมาเลยก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ